สวัสดีครับพี่น้อง ต้อนรับสู่บ้านรัฐพาเที่ยวชาแนลนะครับ แอดมินมีเรื่องที่จะมาเล่าให้กับพี่น้องฟังนะครับ คืออย่างที่พี่น้องเห็นนี่ครับ เป็นคน สปป.ลาวนะครับ แล้วก็มีหน้าที่การงานที่ดีนะครับ เป็นถึงนายทหารยศใหญ่โตนะครับ คลิปนี้น้องบีซี่นะครับ เป็นคนส่งมาให้นะครับพี่น้อง เรื่องนี้ก็คือเขาจะมีภาษาลาวด้วยนะครับ แล้วก็ <coughs> แอดมินเองก็เลยบอกว่าพี่อ่านไม่ออก ให้น้องช่วยแปลมาให้นะครับ พี่น้องก็จะได้เห็นข้อความที่น้องบีซี่แปลมานะครับ น้องเขาอาจจะเขียนภาษาไทยไม่ถูกหมดทุกตัวนะครับ แต่เราก็พอเข้าใจได้นะครับ ก็ต้องขอบคุณน้องสาวมากๆ นะครับ ที่ช่วยทั้งให้เรื่องราวมา แล้วก็แปลเป็นภาษาไทยให้ด้วยนะครับ ก็คือคน สปป.ลาวคนนี้นะครับ ที่เป็นทหารเนี่ย คือเขา ความจริงอ่ะ เรื่องพวกนี้นะครับ ระดับทหารเนี่ย เขาไม่น่าที่จะออกมาทำคลิป หรือว่าคอมเมนต์อะไรที่มันเป็นเรื่องที่มันไม่น่าจะเกิดขึ้นได้นะครับพี่น้อง ก็คืออย่างที่เราเห็นนะครับ เขาจะถือขวดน้ำปลาอยู่ขวดหนึ่ง น้ำปลานั้นก็ถ้าอ่านก็น่าจะเป็นตราปลาหมึกของบ้านเรานี่แหละฮะ แล้วก็เทใส่แก้วเหมือนกับว่าดื่มแอลกอฮอล์ แต่ <laughs> มันไม่ใช่นะครับ น้องบีบอกว่าสงสัยไอ้หมอนี่เมาน้ำปลานะครับ <laughs> ที่น้องบีส่งมาให้ พิมพ์มาให้นะครับ สงสัยเขาจะเมาน้ำปลานะครับ ก็อะไรประมาณนั้นนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่เราอยากจะพูดถึงก็คือว่า คนระดับที่เป็นนายทหารนะครับ มียศมีตำแหน่ง แล้วก็ยุคนี้สมัยนี้ยุคสมัยใหม่นะครับ ไม่น่าที่จะออกมาพูดหรือว่าเขียนหรือว่ามีการกระทำเกี่ยวกับเรื่องแบบนี้นะครับ เพราะว่าถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับทหารเนี่ย มันจะขึ้นอยู่กับความมั่นคงของประเทศนั้นๆ ใช่ไหมครับ อย่าง สปป.ลาวเองเนี่ย จริงๆ แล้วผมไม่เคยเห็นนะครับ แอดมินไม่เคยเห็นว่าประเทศไทยเราเนี่ยจะไปก้าวก่ายประเทศที่อยู่ข้างเคียงนะครับ ประเทศเพื่อนบ้านทั้งหลายแหละ ไม่ว่าจะเป็น สปป.ลาวเอย เขมรเอย พม่าเอย มาเลเซียเอย ที่มีชายแดนติดกับเราเนี่ยนะครับ คนไทยเราไม่เคยที่จะไปก้าวก่าย แล้วไม่มีนายทหารคนไหนนะครับ หรือทหารคนไหนเนี่ยจะยศตำแหน่งเล็กโตใหญ่ขนาดไหนก็ไม่มีออกมา แล้วก็จะมาสัมภาษณ์สื่อ หรือว่าจะมา เขียนคอมเมนต์อะไรประมาณนี้นะครับ คือเขาบอกว่าในคอมเมนต์นะครับ อย่างที่น้องบีซี่แปลมาให้ที่ขึ้นให้พี่น้องได้รับชมนะครับ ก็คือว่าเขาบอกว่าประเทศไทยเราเนี่ย มีข้าศึกเตรียมที่จะเข้ามารุกทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ ตามตะเข็บชายแดนเนี่ย เดี๋ยวจีนก็จะเข้ามายึด จะเข้ามารุกรานนะครับ อเมริกาจะช่วยอะไรได้ไหม ที่ว่าเป็นพี่ใหญ่ ของไทยนะครับ แล้วก็เขาบอกว่าทางอีกฝั่งหนึ่งฝั่งพม่านี้ก็จะมีทาง รัสเซียจะมาตั้งฐานทัพ แล้วก็คนไทยเนี่ยเตรียมที่จะตุยได้เลยประมาณนั้นนะครับ ก็ มันเป็นเรื่องที่ ความคิดหรือว่า เขาเรียกอะไรนะครับ ถ้าเป็นคนที่มีการศึกษาจริงๆ ถ้าเป็นนายทหารจริงๆ ก็ไม่น่าจะมีความคิดแบบนี้นะครับ แต่นี่ท่านเป็นถึงนายทหารเป็นผู้มียศถาบรรดาศักดิ์มีตำแหน่งที่ ใหญ่โต แต่ว่า ความคิดที่คิดออกมาเนี่ยมันเหมือน คือ คนไม่ได้ เรียนหนังสือเลยนะครับ เหมือนคนที่คิดอะไรออกมาโดยที่ ไม่ได้ รับรู้ไม่ได้เรียนรู้ไม่ได้ศึกษาไม่ได้อะไรทั้งนั้น ผมก็พูดไม่ถูกเหมือนกันนะครับแอดมินก็พูดไม่ถูกเหมือนกันว่าสำหรับคนประเภทนี้นะครับ ที่บอกว่ามีความรู้มีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดีของสปป.ลาวเนี่ยจะคิดได้แค่นี้ มันไม่ใช่ว่าเพิ่งมีนะครับ คนสปป.ลาวที่มี ยศถาบรรดาศักดิ์มีตำแหน่งใหญ่โตเนี่ย ก็ออกมา เล่นโซเชียลในลักษณะแบบนี้อยู่บ่อยๆนะครับ โดยที่คนไทยเราถ้าเป็นนายทหารเนี่ย ถ้าเป็นผู้ เขาเรียกว่าถ้าเป็นข้าราชการผู้มี เกียรติมีศักดิ์ศรีเนี่ยเขาจะไม่ออกมาทำเรื่องแบบนี้นะครับ เพราะว่า บ้านเราเมืองเราจะถือว่า ก็คือเกียรติศักดิ์ศรีมีไว้เพื่อ ไว้ป้องกันประเทศชาติเรานะครับ ไม่ใช่มีคำพูดเอาไว้เพื่อที่จะไประรานคนอื่น ไปว่าให้คนอื่น ไปว่าให้ประเทศข้างเคียงนะครับ เราก็เห็นอยู่นะครับ ที่ผ่านมาก็เป็นกัมพูชาหรือเขมรนะพยายามที่จะโน่นนี่นั่น อยากจะได้ไอ้นั่น อยากจะได้ไอ้นี่สปป.ลาวเห็นเขมรทำแบบนั้นก็ ไม่ได้อะไรหรอกครับ ไอ้ที่พูดมาเนี่ยอยากจะยึดอีสาน อยากจะได้พระแก้วมรกตหรืออะไรโน่นนี่นั่นก็คือไม่ได้อะไร แต่ก็ขอให้ได้พูด นะครับ ได้พูดเอามันได้พูดให้สะใจ โดยที่เขาไม่คิดเลยว่า ตัวเขาเนี่ยนะครับ แทนที่เขาจะมีเกียรตินะครับ ให้คนได้นับหน้าถือตา นะแต่กลับกลายเป็นมาเล่นเหมือนเด็กขายของนะครับ พี่น้องที่พวกเราทุกคนก็คงจะรู้ว่าเด็กขายของมันเป็นยังไงนะครับ สมัยก่อนเราผ่านมากันทุกคนนั่นแหละ เขาไม่น่าจะทำแบบนี้ พวกคุณจะบอกว่าประเทศนั้นประเทศนี้จะมารุกรานไทย ถามหน่อยครับ ไทยไปทำอะไรให้กับประเทศนั้นๆนะครับ คนไทยไม่เคย ประเทศไทยเราไม่เคยที่จะไปวุ่นวายกับเรื่องในเรื่องภายในของประเทศอื่นเลยนะครับ มีที่เราทำอยู่ตอนนี้ก็คือเรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์เท่านั้นที่เราประสานกับทางรัฐบาลของพม่านะครับ ที่เราได้ทำแบบนี้ก็เพราะว่ามันไม่ใช่เสียหายเฉพาะประเทศไทย มันเป็นเสียหายกันทั่วโลกนะครับ ตอนนี้ก็คือยังไม่จบ เราก็ยังทำอยู่ แล้วก็ทำต่อไปจนกว่าทุกอย่างจะดีขึ้น หรือว่าจะจบไปนั่นแหละครับ นี่แหละคน สปป.ลาวนะครับ ทหาร สปป.ลาวท่านนี้นะครับ หรือไอ้คนนี้นะครับ คิดใหม่นะครับ แล้วก็สิ่งที่คุณพูดออกมา สิ่งที่คุณทำนั่นนะ ทั้งๆ ที่คุณเองนะถือสินค้าที่เป็นของไทยอยู่ในมือ บ้านคุณน่ะใช้ของไทย แอดมินคิดว่าแน่นอนนะครับ ถ้าคุณไม่มีของไทยนะถือว่าแปลก ไม่มีสินค้าไทย ไม่มีของใช้ในครัวเรือนที่เป็นของไทยนะถือว่าแปลก ใช่ไหมครับ แต่ถึงเวลาใดเวลาหนึ่งคุณก็ออกมาแบบนี้ ออกมาพูดแบบนี้นะครับ เสียเกียรตินะครับ เสียเครื่องแบบนะครับ อย่าใส่มันเลยนะครับ ถอดทิ้งไปเถอะ เผาไฟทิ้งไป ใช่ไหมครับ ถ้าคุณจะออกมาคิดแค่นี้นะครับ ประเทศไทยยินดีต้อนรับกับพวกคุณทุกคนนะครับ คุณที่เป็นระดับเขาเรียกว่ามีเกียรติมีศักดิ์ศรีของคุณน่ะ คุณไม่ทำให้คนที่เขาเนี่ยอยู่ระดับกลางหรือระดับล่าง หรือระดับรากหญ้าที่เขามาทำมาหากินในประเทศไทยเนี่ย มันได้อะไรที่ดีขึ้น มีแต่คุณจะทำให้พวกเขาเหล่านั้นโดนดูถูก โดนเขาเรียกว่าโดนต่อว่าจากคนที่อยู่ในประเทศไทยนะครับ แทนที่เขาจะได้รับสิ่งดีๆ จากคนไทย บางทีเขาอาจจะมีคนบางคนที่ไม่ชอบในเรื่องที่พวกคุณมาทำแบบนี้ อาจจะมีผลกระทบกับแรงงานที่เข้ามาทำงานในประเทศไทยนะครับ คุณหนีไม่ออกหรอกครับกับประเทศไทยเนี่ย การที่ต้องมาพึ่งพาอาศัยทำงานในประเทศไทย คนไทยไม่เคยว่าครับ พวกคุณเข้ามาทำงานกันนะครับ มาหาเงิน แต่พวกคุณเองนั่นแหละที่ทำให้คนที่เข้ามาทำงานจะเดือดร้อนนะครับ ก็เพราะปากของพวกคุณเองนะครับ กับพี่น้องคิดเห็นอย่างไรกับทหารลาวคนนี้นะครับ ที่ออกมาแสดงพฤติการแบบนี้ แสดงพฤติกรรมแบบนี้ แล้วก็มีคอมเมนต์ มีเขียนมาแบบนี้นะครับ คิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์มานะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้รัฐพาเที่ยวชาแนล คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ สวัสดีครับ